สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี วันนี้วันที่ 4 เมษายน ปี 2568 นะคะทุกคน วันนี้รักจังอยู่ที่งานแสดงสินค้านะคะ ก็มาออกบูธนะคะ มีขายเฉาก๊วยชากังราวด้วยนะคะ แล้วก็ขายกางเกงอยู่มุมนู้นค่ะทุกคน แล้วก็มีเจ๊สมศรีพี่สะใภ้มาณพิธีการก็มาร่วมด้วยเช่นเดียวกันอยู่ตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เจ๊กำลังขาย ยังจัดร้านไม่เรียบร้อยคือรักจังเองคือร้านกางเกงอยู่ตรงนู้นนะคะ ทุกคนเนี่ยอยู่มุมนี้ค่ะ ก็ยังจัดร้านไม่เรียบร้อยพอดีรักจังก็ ทำคนเดียวสองอย่างเนาะขายกางเกง ฝั่งนู้นด้วยค่ะทุกคน แต่ว่าเจ๊สมศรีกับอาเฮียมาช่วยดูแลให้นะคะ เจ๊กับเฮียก็จะอยู่ฝั่งนู้นแล้วจังก็จะนั่งอยู่ที่บูธเฉาก๊วยนะคะนู่นนะคะ เจ๊กำลังมีลูกค้ามองเห็นไหมเดี๋ยวพาชมเจ๊กำลังขายหมวกค่ะทุกคนแผ่นแผ่นแผ่นนี่ค่ะ เจ๊กำลังขายหมวกให้ลูกค้าอยู่นะคะของเจ๊เป็นหมวกนะคะ ทุกคนนะคะ ร้านอยู่เชื่อมติดกันนะคะ ฝั่งนั้นนะคะ ที่ทุกคนมองเห็นทางถ้าด้านหน้าของทุกคนก็คือซ้ายมือเนาะนั่นนะคะเป็นกางเกงของรักจังนะคะ เป็นโต๊ะวางอยู่ค่ะ วางกางเกงไว้แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ติดกันเลยค่ะ เชื่อมกันในบูธเดียวกันค่ะ ก็เป็นเจ๊สมศรีกำลังขายหมวกลงหมวกด้วยกันนะคะ ดังนั้นรักจังก็เลยให้นะคะอาเฮียกับพี่สะใภ้นะคะ ช่วยกันดูแลร้านฝั่งที่เป็นกางเกงของรักจังนะคะ ส่วนตัวรักจังเองค่ะ ทุกคนค่ะ ก็จะมาดูแลบูธเฉาก๊วยฝั่งตรงข้ามค่ะ งานที่แล้วนะคะ เมื่อเดือน 11 เดือนธันวาสิ้นปีนะคะรักจังก็จะจ้าง <laughs> ลูกน้องนะคะ มาดูแลขายเฉาก๊วยแทน แต่งานนี้มีแค่ 20 วันค่ะรักจังก็คิดว่าคงจะไม่ ต้องจ้างลูกน้องค่ะรักจังก็เลยมาขายเอง ซึ่งพอดีว่าจังหวะที่บูธกางเกงอะค่ะ มีเจ๊สมศรีนะคะพี่สะใภ้กับไอเฮียมาช่วยดูแลด้วยก็เลยไม่ได้กังวลนะคะ พี่ชายกับพี่สะใภ้ช่วยดูแลให้รักจังก็เลยมานั่งอยู่ที่บูธเฉาก๊วยค่ะทุกคน ในวันนี้นะคะ เช้านี้ทุกเช้าค่ะรักจังก็จะเปิดบูธนะคะ แล้วก็วางสินค้าก็คือนี่ค่ะ ตัวเฉาก๊วยเป็นรูปแบบแพ็คนะคะ ก็จะเอาขึ้นมาวางไว้ที่โต๊ะสำหรับลูกค้ายกแพ็คนะคะ ก็จะเอาขึ้นออกมาจากกระสอบรักจังก็จะไปรับเฉาก๊วยมานะคะ ใหม่สดทุกวันค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ก็เป็นสำหรับลูกค้ายกแพ็คกลับบ้าน ก็จะวางไว้ตรงนี้นะคะ บนโต๊ะนี่ค่ะ รักจังก็จะมีลูกค้าประจำนะคะเขาก็จะทราบเขาก็จะเดินผ่านมาก็จะยกแพ็คกลับบ้านกันเยอะเลยค่ะ ส่วนแก้วก็ ถ้าลูกค้าเดินในงานเยอะก็จะขายได้ตลอดเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าตอบรับ ความต้องการของลูกค้าหน้า
มาชิมมากินกันดูลองชิมดูนะครับ อากาศร้อนๆนะครับหรืออากาศไม่ร้อนก็ทานได้นะครับเฉาก๊วยเนี่ย
20 บาท ชอบน้ำแข็งมากน้อยบอกได้นะคะ
ทานได้ทุกฤดูกาล บางคนบอกอากาศเย็นๆอากาศเย็นๆไม่อยากจะกินเฉาก๊วย
น้ำแข็งเยอะไหมคะ พอดีเนาะ
หรือไม่อยากจะกินของหวานเฉาก๊วยนั้นเปรียบเสมือนสมุนไพรจีนนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนซึ่ง ได้รับความนิยม ดื่ม เฉาก๊วยชากังราวนะครับ
ลูกค้าหยิบหลอดช้อนใส่ได้เลยนะคะ
สังเกตง่ายๆครับเฉาก๊วยชากังราวจะมีตราเพชรสีเหลืองนะครับชื่อว่าเฉาก๊วยชากังราวไทยรัฐเที่ยวไปกินไป
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับไม่ลองไม่รู้หรือโอท็อปนะครับของเราได้รับรางวัลมากมายนะครับ
ก็จะวางไว้บนโต๊ะแบบนี้นะคะ สำหรับลูกค้ายกแพ็คกลับบ้านค่ะ เรียงไว้บนโต๊ะแบบนี้เลยลูกค้าเดินผ่านมาก็จะ หยิบแล้วก็ใส่ถุงให้ลูกค้าได้เลยค่ะก็จะแพ็คละ5ถุงค่ะทุกคน ลูกค้ายกแพ็คกลับไปทานที่บ้านได้เพราะว่าเฉาก๊วยนี่ไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะแต่สามารถเก็บแช่เย็นได้1 อาทิตย์ค่ะทุกคน ไม่ของเราไม่ใส่สารกันบูดนะคะ ไม่ใส่สารกันบูดแล้วก็เราก็จะมีอายุนะคะกำหนดเอาไว้ให้ลูกค้าได้ทานพอดีทานตามกำหนดอายุนะคะแต่ถ้าลูกค้าเก็บอย่างดีๆนะคะแช่เย็นแช่ช่องฟรีซอยู่ได้เป็นเดือนค่ะทุกคน แต่ถ้าลูกค้าดูแลไม่ดีแช่เย็นไม่ดีนะคะวันเดียวก็เสียอันนี้บอกตรงๆเลยนะคะเพราะว่าของเราไม่ได้ใส่สารกันบูดค่ะทุกคนเป็นเฉาก๊วยที่ คุณภาพเยี่ยมสุดๆเลยนะคะ เฉาก๊วยชากังราวเหนียวนุ่มอร่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวได้จังเปิดร้านให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เตรียมพร้อมเตรียมน้ำแข็งเตรียมแก้วนะคะเพื่อที่จะรอรับลูกค้านะคะให้ลูกค้ามา สั่งเฉาก๊วยทานกันค่ะถ้าใครสนใจนะคะสามารถสั่งทางออนไลน์ได้เลยนะคะและจังก็สามารถส่งลูกค้าถึงบ้านบริการถึงบ้านค่ะขายส่งด้วยนะคะส่วนขายปลีกก็จะอยู่ที่งานแสดงสินค้าแบบนี้ค่ะแพ็คละ90ค่ะมี5ถุงเล็กค่ะ
แพ็คเท่าไหร่
รับกี่แพ็คค่ะ
ถ้าเฉาก๊วยไปกินได้
รับไหมคะแพ็คหนึ่งเนาะเดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ มีเป็นแบบแก้วทาน20 บาทนะคะ
ของไอ้นั่นป่ะ
ของชากังลาว
เออใช่
จากกำแพงเพชร
ใช่ของอื่นไง
อันนี้จะใหม่สดทุกวัน <laughs> ทานดีค่ะของชากังลาวเขาจะ ใช้คุณภาพของ3ประเทศนะคะรวมกันถึงจะเป็นสูตรของชากังลาว
จะกินตอนนี้ไหม
จะใส่แก้วทานไปด้วยไหมหรือใส่แก้วต่างหากให้แก้วหนึ่งเนาะ
เอา แกะ มันจะเพิ่มอีก10 บาทใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวใส่
ก็ได้
ได้ค่ะเดี๋ยวใส่แก้วให้นะคะ ก็ ไม่เป็นไรคุณพี่ก็ไม่ต้อง100ค่ะเดี๋ยวหนูให้พิเศษไปนะ
โอ้ยขอบคุณนะคะ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวตัดให้
หิวอ่ะ
ตัดแก้วให้ลูกค้าแก้วนึงมองใส่แถวสีเหลือง
เข้ากล้องไหม
รับน้ำแข็งเยอะไหมคะ รับน้ำแข็งเยอะไหม
ไม่ต้องเยอะมาก
หวานไหมเนาะ
พอแล้วค่ะ
ค่ะเพราะบางทีลูกค้าจะบ่นว่าหวานเพราะว่าของเราน้ำเชื่อมเข้มข้น
อืม
แต่ลูกค้าทานของ
มันอยู่ได้กี่วันเนี่ย
อายุของเขากำหนดไว้ที่1 อาทิตย์แต่ลูกค้าเก็บอย่างดีแช่ช่องฟรีซอยู่ได้เป็นเดือน
โอเค
เพียงแต่ว่าที่กำหนดเดือนกำหนดวันไว้ไม่อยากให้ลูกค้าทานเกินอายุแค่นั้นเอง
ก็แบ่งออกมากินเนาะ จ้ะ
เพราะว่ามันเป็นสรรพคุณทางยา คุณพี่หยิบช้อนตักเนื้อได้ด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
เอาลูกกุ้งถือ
ลูกค้ารับ1แพ็คไปนะคะกำลังระหว่างกำลังจัดวางอยู่ลูกค้า
อืม มันหวานนะคะ
นั่นไงถึงบอกว่าขอน้ำแข็งเนาะได้
ขออีกนิด
ถ้าน้ำเชื่อมเขาหวานแต่ลูกค้าอย่าเพิ่งดูดน้ำหมดทีเดียว คำหนึ่งแล้วก็ทางเนื้อคำหนึ่งนะคะ
ค่ะ
มันจะได้รสชาติพอดีแล้วก็มันน้ำแข็งเราละลาย
โอ้ ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เอาลูกคุณถือนี่ไป
ค่ะลูกค้ารับยกแพ็คกลับบ้านแล้วก็ใส่แก้วทานหนึ่งแก้วคลิปนี้ยาวแล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นการทำงานของรักจังเนาะว่า หมวกหนึ่งใบก็คือทำงานเลี้ยงชีพโดยการขายกางเกงนะคะ อยู่ฝั่งนู้นเนาะแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่มีลูกค้ามาก็ฝากเจ๊พี่สะใภ้กับอาเฮียช่วยดูแลให้เนาะส่วนรักจังเองก็ประจำตำแหน่งอยู่ที่บูธเฉาก๊วยชากังลาวค่ะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มารับชมนะคะ การทำงานของรักจังชีวิตประจำวันของรักจังในวันนี้ก็คือออกงานแสดงสินค้าอยู่ค่ะ แล้วก็ขายเฉาก๊วยด้วย ใครที่อยากทานเฉาก๊วยชางลาวนะคะกริ้งกลางบอกรักจังได้นะคะ เดี๋ยวจะส่งบริการส่งถึงบ้านเลยค่ะ ถึงบ้านถึงมือทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ชาวกล้วยชากลางลาวชาวกล้วยชากลางลาว